อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันเสาร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับพอดีผมว่าจะพามาอัปเดตทุเรียนต้นคู่หน้าบ้านว่ามันเป็นจั่งใดครับพอดีปลูกไว้ ตั้งแต่เดือนมิถุนาสองห้าหกห้านะครับ ปลูกก่อนไอ้ทุเรียนอยู่อยู่อยู่นาประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม พอดีซื้อต้นพันธุ์แถวบ้าน มาปลูกพอดีเห็นพอดีหม้องเฮ็ดงานผมเนาะเขาเขาปลูกหลายนะเขาได้กินก็เลยโอ้ลองลองซื้อมาปลูกเบิ่งนะ ซื้อมาปลูกปลูกเบิ่งว่ามันสิคือบ่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งนะครับว่า ผมเฮ็ดแบบใดแหน่มันเป็นตารอดบ่ผม ใส่ฝุ่นใส่หยังแหน่ฉีดยาหยังแหน่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งต้นปลูกพร้อมกันก่อนนะ ปลูกพร้อมกันกับอยู่นาที่ที่ผมเคยถ่ายลงคลิปลงช่วง น่าจะประมาณสิบมื้อที่แล้วนะครับผม อันนี้ต้นปลูกพร้อมกันนะครับผม ก็บ่งามปานใดครับผม ก็บ่มีระบบน้ำก็เอาสายยางมาหดเอานี่ต้นเหลือเลือกครับ ไอ้ต้นต้นมันเหลือจากอยู่นาต้นหนึ่งเนาะ เอาไปปลูกอยู่นามันเหลือก็เลยเอาเอามาปลูก เหมือนใบมันจั่งใดดอกครับมันบ่มียอดมีหยังเลย เป็นแห้งไปเลยครับผมเป็นโรคคือจั่งใดบุ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาย่างให้เบิ่งไอ้ ต้นคู่หน้าบ้านเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนี่ยปลูก อันนี้ดูแลอย่างดีนะครับต้นหน้าบ้าน งัวน้อย <laughs> กับแม่เพิ่งออกลูกครับได้ประมาณเดือนหนึ่ง อ่าเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง นี่ก็มีบักพร้าวครับปลูก เพิ่งปลูกได้ช่วง สองสามเดือนครับ อันนี้เพิ่งมา เอาสปริงเกอร์มาใส่ฟังสองมือทุกเทื่อก็หดไอ้ นี่ครับทุกเทื่อก็ใส่สายยางฉีดเอา อันนี้กำลังแตกยอดครับอีกต้นหนึ่งกับใบเหลืองๆในแล้วครับ ต้นหนึ่งใบเหลืองๆครับใบน้อยๆเหลืองๆจะคนจะคนเป็นโรคอหย่าง สำหรับต้นนี้นะครับ ปลูกช่วงเดือนมิถุนาสองห้าหกห้านะครับน่าจะได้ได้ปีปีหนึ่งกับเดือนหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งกับเดือนหนึ่ง แต่ว่าผมว่าจะแต่งกิ่งออกมันมันจะคือป่ะครับผมว่าจะเอากิ่งล่างออกนะพอดีมันบังสปริงเกอร์พอดี ครับ อ่าสำหรับต้นนี้นะครับ คู่นี้เนาะ ผมเฮ็ดจั่งใดเนี่ยคือว่าผมก็ซื้อซื้อต้นพันธุ์แถวบ้านนี่แหละครับ แถวบ้าน ต้นละร้อยยี่สิบครับ ต้นละร้อยยี่สิบมาปลูก ก็สูงประมาณ ประมาณ แปดสิบเซนหรือเมตรหนึ่งนี่แหละผมก็กะประมาณนั้นเนาะ ช่วงนั้นถือว่าต้นพันธุ์ยังยังแพงกว่าช่วงนี้ครับ มาปีนี้ผมว่ามันถูกกว่ากว่าปีก่อนเนาะ ถูกกว่าเพราะว่ามันก็มีคู่แข่งหลายหลายเจ้านะแถวบ้านผมเขามาขายเนาะ สำหรับอดีตคือผมปลูกผมก็ใส่ ขี้งัวหมัก ขี้งัวหมัก แล้วก็เอาขี้ไก่มาใส่เป็นถุงปุ๋ยแล้วครับ ใส่อ้อมๆโคนนี่ ขี้ไก่ตัวนี้มันเป็นดินที่ถม เป็นดินที่ ตัวเดียวกันกับยูนานะครับ ดินตัวเดียวกัน ซื้อมา ถมรถหนึ่ง ก็เลยหาทุเรียนมาลองปลูกเบิ่ง ดินถม สำหรับใบเหลืองนี่เพื่อนๆแนะนำมาในเด้อครับผมก็บ่รู้วิธีแก้กันเป็นใบน้อยๆใบน้อยๆนี่นะครับ แต่ว่ามันก็กำลังแตกยอดอยู่เบิ่ง แต่ว่ามันหาวิธีแก้บ่ได้เลยครับ ไอ้นี่ดูแลบางอย่างดีเลยต้นหน้าบ้านรดน้ำรดหยังตลอดนะครับ บางมื้อบางช่วงก็รด มื้อเป็นมื้อบางช่วงก็รด สองมื้อสามมื้อเทื่อนึง แต่ว่าปุ๋ยนี่ก็ใส่ ใส่ตลอดครับใส่เดือนหนึ่งใส่สองเทื่อไอ้ สูตรนี้สิบห้าเจ็ดเจ็ดแต่ก่อนปลูกใหม่ๆก็ใส่สูตรสิบห้าครับสูตรสิบห้า พอดีมันปุ๋ยเพิ่นมาไอ้ หดบักทั่วบักแตงนะครับเอ้ยมาใส่บักทั่วบักแตงมัน มันไอ้เหลือผมก็เลยขอเพิ่นขอผู้เฒ่ามาใส่น้ำนะ ครับ อันนี้กำลังแตกยอดเอ้ยก็ใส่ปุ๋ยบางช่วง สี่หามือครับใส่ปุ๋ยสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดประมาณกำมือหนึ่งต่อต้น นี่ครับ กำมือหนึ่งต่อต้น แล้วก็ใส่ ไอ้ใดที่ มีฉีดยาตลอดครับต้นนี่ ฉีดยาดุดุกว่าหมู่พอดียามันเหลือถังผมก็มาฉีดประมาณ เดือนหนึ่งประมาณสองครั้งผมฉีดยา ดูแลอย่างดีจักบ่รู้ว่าจะได้กินบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไกลๆเนาะ ตัวนี้ปลูกอยู่บ้านนะครับ มันจะมีข้อเสียเรื่องไอ้ เรื่องไก่เนาะ แต่ก่อนบ่ได้ล้อมไก่เขามาเคลียร์ตลอดเลยเคลียร์อ้อมโคนนี่ ขนาดล้อมก็ยังเขามาเคลียร์ครับ มันมันบินเขามาได้แล้วมันต่ำเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่ง นี่ผมว่าจะหาวิธีแก้ใหม่อยู่ จะเฮ็ดให้มันสูงขึ้นนะคอกนะ หาของมาอ้อมใหม่ มันไก่ไก่เขามาเคลียร์หากมัน พอดีมันหม่องอื่นมันก็แห้งนะครับตรงนี้มันจะชุ่มนะ มันจะซุ่มก็ไก่มันก็เลยมักมาเคลียร์ อันนี้เพิ่งแต่ต่อน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้เบิ่งนะครับ เพิ่งแต่ต่อน้ำ อันนี้ก็ต่อแบบชั่วคราวไปก่อนครับ เอาสายยางมาเสียบไว้ เสียบซื่อๆงั้นนั่นก็เอาออกครับ มันเป็นทางรถแล่นเนาะ เดี๋ยวเปิดลองเบิ่ง อันนี้ก็หดหดไปแล้วครับ รอบหนึ่งตอนเช้า พอดีฝน ฝนบ่ตก บ้านผมฝนบ่ตก แถวหมู่บ้านนี่ตกหมดเลยครับผม เมื่อวานคิดว่าจะตกก็บ่ตกครับ ดินยังแห้งอยู่ครับดิน ดินยังแห้ง นี่นะครับ มัน มันจะบัง มันจะบังใบตัวนี้ครับ เพื่อนๆแนะนำเลยนะครับ ว่าสมควรจะตัดออกบ่ใบต่ำนี่นะ กิ่งข้างล่างนะ หรือว่าจะเอาสปริงเกอร์ลงต่ำอีก ตอนแรกว่าจะใส่สองหัวพอดีมันมันเหลือหัวเดียวนะครับ มันเหลือจากอยู่นา ที่เอาไปใส่อยู่นามันเหลือหัวเดียวก็เลยเอามาใส่ มันขี้ข้านย่างขี้ข้านยืนหดเนาะ ใส่ใส่ยางหดผมขี้เกียจ สำหรับ อหย่างนี้เนาะ แต่ก่อนมันจะมีต้นต้นบักฮุ่งนะครับ สี่ต้นพอดีมัน มันใกล้ต้นทุเรียนนะผมเลยตัดออกสองต้นก็เหลือสองต้นนี่ก็หากมันก็ยังมาดูดกิน ปุ๋ยทุเรียนนี่นี่กำลังงามครับต้นบักฮุ่ง กำลังเลยกินหน่วยก็เลยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งต่อไปผมน่าจะเอาออกครับผม ว่าใส่ปุ๋ยเหมือนมันมาดูดกินปุ๋ยหมด มันงามต้นหนึ่งต้นหนึ่งบ่งาม เหมือนต้นมันบ่ค่อยใหญ่นะครับ มันใหญ่งามแต่ใบผมว่ามันมันบ่ค่อยอวบคือจั่งอยู่นานะ ที่ผมเคยถ่ายเนาะต้นอยู่นาผมว่ามันอวบกว่านี้ ต้นอวบมันจะบ่ดำจั่งซี้นะ เกิดจากพันธุ์ คนละหม่องหรือเปล่าครับ อันนี้ผมผมผมก็บ่เอ่ยรู้กันนะครับ เกิดจากต้นพันธุ์หรือเปล่า นี่ก็เป็นหมอนทองเหมือนกันครับ อยู่นาก็เป็นหมอนทองแต่ว่าต้นจะอวบกว่านี้ แต่ว่าดินเป็นดินตัวเดียวกันนะครับ ดินที่นำมาปลูก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดน้ำกันครับ สำหรับดินนี่ก็ดินตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันกับยูนา ก็ซื้อมาเทื่อแรกก็คือปลูกเลยครับบ่ได้บ่ได้ ผสมอิหยังเลยครับบ่ได้ฮ้องก้นหลุมบ่ได้หยังเลยปลูกยามคืนนะครับ ซื้อมาปุ๊บบ่ได้ตาก บ่ได้อิหยังก็ พักฟื้นต้นนะ ซื้อมายามแลงก็ปลูกช่วงค่ำๆเลยครับต้นนี้ สองต้นปลูกช่วงค่ำๆแล้วมาเดือนหลังพอดีผม เอาขี้งัวมาใส่ครับขี้งัว ขี้งัวแล้วก็ขี้ไก่มาใส่เรื่อยๆครับขี้ไก่นี่ใส่ ช่วงหนึ่งใส่เป็นถุงปุ๋ยนะครับ ใส่อ้อมๆต้นนี่ ขี้ไก่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยตลอดครับสองต้น ถือว่าดูแลดีแต่ว่ามันก็ ผมก็ว่ามันบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ มันบ่ค่อยใหญ่ปานใด แถมต้นต้นนี้ก็ เหมือนเป็นโรคครับ ต้นนี้ก็เหมือนจะเป็นโรคกันใบหยิกๆครับนี่เห็นเห็นมั้ยครับ จักมันขาดแร่ธาตุอิหยังผมก็ลองซื้ออิหยังที่เขาแนะนำไอ้สังกะสีบ่ สังกะสีอิหยัง แล้วก็อิหยังพวก ยาอิหยังเนี่ยเนาะ แมกนีเซียมอิหยังหมู่เนี่ยผมลองมาฉีดเบิ่งมันใบใบมันก็ยังเหลืองอยู่ครับ แล้วก็ธาตุเหล็กธาตุอิหยังยังเหลืองอยู่ ก็ยังบ่รู้จะหาวิธีใดมาแก้ครับผม แต่ว่าก็ สอบถามเพื่อนๆนะครับบักฮุ่งนี่มันเป็นตาเอาออกบ่ครับ เสาะเรือสองต้นพอดีกำลังจะได้กินหน่วยพอดี หมู่บ้านก็มาสับสับหากมันครับนี่นี่ พอดีมันมันมากินปุ๋ยนะนี่ครับหากหากบักฮุ่งเนาะ รู้สึกว่ามันจะมากินปุ๋ย แต่ว่าก็ อันนี้เดี๋ยว สำหรับอันนี้นะครับไปฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาเลยนะครับว่ามันต้องแก้ปัญหาในไอ้ใบหยิกๆนะครับ ใบหยิกๆอันนี้ผมก็บ่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ ใบหยิกๆหาวิธีแก้ท่านใดเลยมันมันเริ่มหยิกแล้วก็มันมีใบเหี่ยวๆนั่นนะครับ กับใบเหลืองครับนี่ ต้นหนึ่งใบเหลือง ใบเหลืองๆเป็น ตรงไหนเนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ใบเหลือง อ่าสำหรับมือนี้นะครับผมก็ไป พามาอัปเดต ไอ้ทุเรียนปีหนึ่งนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยครับผม สวัสดีครับผม